and build a new world. Support your local Bombardier! When I look at you, I see pure, unadulterated chaos. Is it the bombs? You don't like the bombs? Will we, we ever read, read the world of evil again? As long as there is free will, I fear there will be evil. But denying free will is also evil. <laughs> Quite a puzzle. It? Hey, Three, two, one. Attack Capture objective A. Our work begins. You <coughs> ดันนี้ข้อเสียคือมันเป็นคอคอดแบบนี้นะครับทบั้งเท่บุกยากพูดใส่ย่องนั่นได้นะครับเขาได้ยินเสียงฟรีทาว ตัวแทงไปเดียวๆนะครับไม่นอดครับต้องรอทีมรูวเอื้อนะ เขาแทงไม่รอทีนครับไม่รอหรอกที่นู้นมีเบ็ดแเบบ็ดเตียนเแบบ็ดเตียนยิงขนาดนั้น เตียนไปแล้วนะครับไปแล้วหนึ่ง ก็คิมน้นก็พยายามอย่างนะครับแต่ก็สู้ทิมเราบ่ได้ ลบนะครับเรีบร้อยครับผม เรียบร้อยครับโดนเทเลตตุยไปอีกหนึ่ง <c oughs> <c oughs> โ็หมอนมตัวนี้ไปเลยตัววินดิตต้าเนีเ่ย กูเจอหนะลบบอลนะครับกูตีวินงมารอเท้งให้อืมนวลผักตัวอีกเท้งไม่แมนนะครับรอเท้ง แทงเพย์โหลด OMG มีเดฟเฟนแค วิ้ยมีต้นไม้ด้วยรเรียบราา้อยครับคริสคริสไหนโอเค